รีวิวเสือคาเฟ่ราชพฤกษ์ลานจอดรถกว้าง จุรถได้หลายคัน มีห้องคาราโอเกะส่วนตัวสุดๆ มีสามไซส์ให้เลือก มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก โอเค ได้รูปลงทั้งเดือน มีอาหารให้เลือกเยอะมาก โอ้ยลายตา มีโซน outdoor ให้นั่งเล่น ว้าวฟินจัง แอร์เย็นฉ่ำพื้นที่กว้าง มีโต๊ะให้นั่งเยอะมาก ครบจบทุก feel ต้องที่นี่ เสือคาเฟ่ราชพฤกษ์ไปกินต่อดีกว่า